อาทิตย์แรกค่ะที่วัด อัดคลิปวิดีโอค่ะอันนี้
จ้ะ
รี present ตัวเองได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะยังไงก็ติดตามผลงานด้วยนะคะทางเฟซทาง TikTok แล้วก็ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเวลาเครียดนะคะก็จะได้เครียดหนักกว่าเดิมนะคะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณพี่ช่อค่ะมาฟังเพลงกันเลยดีกว่าค่ะมาเลย เดี๋ยวมาฟังเพลงจากพี่ช่อกันนะคะจุ๊บจุ๊บค่ะ
ค่ะ เคยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะอาทิตย์ที่แล้วก็มาร้องอยู่นี่
ชุซ่าจำใครไม่ค่อยได้
อัดคลิปวิดีโอเดี๋ยว
จ้าที่รักโอเคอ้าวในช่วงนี้ เอาละค่ะ
อัดแล้วค่ะอัดคลิปวิดีโอขอบคุณมากค่ะ
โอเค เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลยโอเคมาจะได้กล้องหน้านะจะได้เห็นเรา โอเคเดี๋ยวช่วงนี้พบกับพี่ช่อกับเพลงแรกเพลงอีหยังคะ
รักได้คนละครั้งเชื่อใจได้ครั้งละ
โอเค มาเลยค่ะ มันชื่อเพลงอะไรนะ
รักได้คนละครั้ง เชื่อใจได้
ครั้งละคนรักได้คนละครั้ง รักได้คนละครั้งเชื่อใจ
ใจได้ครั้งละคน
เขาไม่ได้พิมพ์อย่างนี้เนี่ยสงสัย รักได้
คนละครั้ง
นี่นะ
ใช่
โอเคได้มาเลย
เพลงนี้ไปไหนมาไหนต้องร้องประจำถ้าทุกคนติดตามช่อจะรู้อยู่แล้วว่าชอบคนชอบเพลงนี้มากนะคะ ขอโทษทำไมเมื่อใจ เธอนั้นไม่รู้สึก ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการนอกใจ เธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บแต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น เมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวมน
สุดยอด
เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่าง
ร้องได้ร้องตามกันทุกคนมาเลย
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน
สุดยอดค่ะ
และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจแค่ตัวออกห่างรักแค่ไหน ก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ ไม่มีพรุ่งนี้ ไม่มีถนนให้เริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ทำใจให้กว้างแค่ไหนมันก็ไม่พอ หมดความหวังเมื่อรักไม่ซื่อ มันไม่มีอะไรให้รอ จบกันไปให้เธอไปต่อ จะเสาะหาที่รักก็ช่าง
ร้องได้ร้องตามแล้ว
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเสื้อผ้ามัดย้อมอยู่ในขณะนี้ ทางด้านหลังนะคะ อย่าลืมแวะมาจ่ายตังค์ทางด้านนี้นะคะ เพราะแม่ค้าแอบมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องจ๋า
แม่ค้ามาร้องเพลง
วันนี้งานบุญนะคะ ช่วยเหลือเด็กกำพร้าเด็กพิการจ้ะ คนละนิดคนละหน่อยตามกำลังนะคะ สายบุญนะ บาย
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหว ต้องตัดใจที่ตัวออกห่าง รักแค่ไหนก็ต้องแยกทาง ดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ ครั้งเดียวมันก็เกินพอ
จะรอช้าอยู่ใยคะ เพลงจบแล้วก็ตบมือสิคะ รออะไรอยู่ ขอเสียงตบมือจ้า
ขอบคุณค่ะ มาเจอกับช่อได้ที่
ขอบคุณเสียงตบมือที่นำเสนอ
ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ
จ้า
แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ ให้กับน้องๆ ด้วยนะคะ โดยดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้า โอเค